การที่จะดำเนินการขุดลอกแล้วก็เรื่องของที่ทิ้งดินเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่ต้องคุยกันเยอะเพราะว่า ที่สาธารณะที่จะทิ้งดินโดยตรงเนี่ย มันไม่มีเหมือนกับอำเภออื่นๆในภาคกลาง ซึ่งอำเภออื่นในภาคกลางเนี่ยก็จะมีที่สาธารณะประจำตำบลประจำหมู่บ้านซึ่งสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ท่านได้ ให้ ยกให้เป็นที่สาธารณะประจำตำบลประจำหมู่บ้านกันไว้ บางตำบลบางหมู่บ้านเนี่ยมีเป็น หลายร้อยไร่เป็นพันไร่นะครับแต่อย่างที่นำเรียนว่าอำเภอลำสนธิเนี่ยสภาพมันไม่ใช่ เมื่อ มีการประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติปั๊บเนี่ยคำว่าที่สาธารณะประจำตำบลประจำหมู่บ้านมันจะไม่มีเลยนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นป่าสงวนเป็นที่สปกอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะขุดลอกปัญหาเรื่องที่ทิ้งดินต่างๆเนี่ยก็ต้อง มีการหารือพูดคุยกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมทราบเบื้องต้นครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายอำเภอลำสนธิเป็นอย่างสูงครับท่านที่ได้กรุณาให้ข้อมูลครับเกี่ยวกับประเด็นปัญหาของ สภาพของคลองลำสนธิที่เราประสบอยู่ทุกๆวัน นะครับประเด็นปัญหาใหญ่ๆที่ทางท่านนายอำเภอได้กรุณานำเสนอก็สามประเด็นใหญ่ๆด้วยกัน นะครับประเด็นที่หนึ่งเรื่องของความคดเคี้ยวของคลอง นะครับซึ่งคลองเองมีความยาว หกสิบเอ็ด กิโลเมตรเองเนี่ยนะครับเรื่องของความคดเคี้ยวของคลองเองเนี่ยนะครับจะไปปรับปรุงสภาพให้มันคลองให้มันตรงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากละ นะครับ ส่วนที่สองความตื้นเขินของคลองเองเนี่ยนะครับถึงมีวัชพืชปกคลุมค่อนข้างจะเยอะเนี่ยนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าถ้าจะดำเนินการปรับปรุงหรือว่าขุดลอกหรือว่าจะทำอย่างไรเนี่ยก็ต้องมาดูว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมากน้อยอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ท่านนายอำเภอท่าน กรุณานำเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ทิ้งดินก็ดี นะครับปัญหาที่มันจะอาจจะอยู่ในเขตของป่าสงวนก็ตามนะครับนะครับอันที่สามก็เป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเรามีการพัฒนาศักยภาพของคลองลำสนธิได้แล้วเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นการช่วยการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำที่เยอะๆนะครับในช่วงของฤดูแล้งเองเนี่ยนะครับถ้าเรามีการพัฒนาประสิทธิภาพของการเก็บกักน้ำในคลองลำสนธิด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นการดีนะครับประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอลำสนธิเองก็จะได้ประโยชน์จากน้ำที่อยู่ในคลองลำสนธินะครับเพื่อการ ประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรรมทุกๆท่านนะครับก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับที่ทางท่านนายอำเภอได้กรุณานำ เรียนให้กับผู้เข้าร่วมประชุมกรุณารับทราบนะครับ วันนี้เองผมก็ได้ เรียนให้ทางผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับที่มีพื้นที่ติดกับคลองลำสนธิเองเนี่ย นะครับสองสามแห่งนะครับเข้ามาร่วมประชุมหารือด้วย นะครับท่านจะได้เก็บประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับไป ดูนะครับว่าปัญหาที่คณะพวกเราเนี่ยได้มีการประชุมหารือเองเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องไปดำเนินการในพื้นที่จริงๆเนี่ยนะครับจะต้องไปช่วยกันดำเนินการแก้ไขปัญหาอะไรอย่างไรบ้างนะครับไม่ทราบว่ามีผู้แทนองค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยอยู่ในห้องประชุมนี้ไหมฮะมีไหมครับ ครับถ้ามีเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ
มี มีผู้แทนอบตหนองลีสนธิครับ
ครับเชิญผู้แทนอบตหนองลีก่อนเลยครับ
ค่ะเรียนท่านประธานและก็ผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ในส่วนของอบตหนองรี ถ้าปัญหาในเรื่องการขุดลอกแล้วเอาดินไปทิ้งที่อื่นเนี่ย เคยมีกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นในหมู่สิบเอ็ด เขาก็ไม่ยอมให้ขุดลอก แต่ปัญหาคือ เจ้าของที่ดินเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เอาดินออกจากพื้นที่เขา ก็คือให้ขุดแล้วก็ถมในพื้นที่เขา ก็เลยเป็นการแก้ปัญหาโดยการขุดลอกแล้วก็ทิ้งบนที่เขาจนกว่าเขาจะพอใจ ถ้าเขาไม่เอาดินแล้วเนี่ยให้เอาออก ปัญหาการขุดลอก คลองในหมู่สิบเอ็ดจึงสามารถดำเนินการได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะที่ที่ของหมู่ของตำบลหนองรีเนี่ย อยู่ที่ริมคลองเนี่ยสามารถที่จะเอาดินถมให้มันสูงขึ้นได้ ก็ถ้าปัญหาตรงนั้นไม่น่าจะมีปัญหาถ้าถ้าเขาได้ดินตรงที่ขุดลอกคลองขึ้นมา แล้วไปถมในที่ที่ของเขาเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาค่ะ
ครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะ จริงๆตอนก่อนที่ช่วงที่จะเกิดอุทกภัยเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสลงไปพื้นที่กับท่านนายอำเภอนี่แหละฮะน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ยไปกับท่านผอ.ประเสริฐด้วยนะครับ ไปกับทางท่านนายกกับทางท่านกำนันนะครับหลายๆที่นะครับแล้วก็ไปกับท่าน ท่านคุณเก่งด้วยคุณคุณ Changmai ด้วยนะครับประธานโทษทีนะครับไปลงไปดูพื้นที่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองไปยืนอยู่ตรงสะพานไม่น่าไม่แน่ใจว่าเป็นที่หนองลีไหมนะครับก็พบว่า สภาพคลองเองเนี่ยนะครับที่ดูเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ มีวัชพืชปกคลุมค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็สภาพคลอง ที่ตรงจุดที่ผมลงไปดูเองเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะแคบลงมาแล้ว นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของความตื้นเขินจะมีหรือเปล่านี่ไม่ทราบนะครับเพราะวันนั้นที่ลงไปดูเนี่ย น้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับไหลมาจากด้านบนก็แดงหมดละนะครับ ปิ่มสะพานเหมือนกันนะครับสะพานแถวแถวหนองลีที่ผมไปยืน นะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับหลังจากวันนั้นไปอีกวันสองวันก็น้ำก็ล้นข้ามออกมานะครับก็เป็นอีกประเด็นส่วนหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งครับท่านครับจาก ลำสนธิครับเชิญนะ
ครับเรียนท่านประธานนะครับกับผมนายประจบ แก้วพิชิตปลัดอบต.ลำสนธิครับ ครับปัญหาเรื่อง <coughs> เรื่องแหล่งน้ำในคลองลำสนธินะครับก็คือทางอบต.ก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับเรามีทั้งแผนปรับปรุงคลอง เคยร่วมกับชลประทานเคยทำโครงการมานะครับ แล้วก็มีปัญหาอุปสรรค มากพอสมควรเลยครับในพื้นที่ นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย สภาพคลองเนี่ย จะไม่เป็นคลองแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็คือ ราษฎรได้เข้าทำกิน ถึงพูดง่ายๆคือถึงปากคลองเลย นะครับที่ส่วนใหญ่ นะครับเราเคยมีการประชาคมแล้วทำแผนแล้วลอกคลอง ก็ไม่ยินยอมครับคือตรงนี้คือปัญหามาก นะครับ ทางลำสนธิก็มีแผนก็ส่งให้ชลประทานเนี่ยเคยแก้ปัญหาภัยแล้งก็สร้างฝายขนาดเล็กนะครับ สองสามช่วงก็คือประมาณ สองสาม กิโลเนี่ยจะมีช่วงกักน้ำไว้เพื่อเพื่อแล้งนะครับ แต่ก็ตอนนี้ทำเพิ่งทำได้หนึ่งตัวนะครับ ก็คือหลังวัดลำสนธิเพิ่งเสร็จไปก็มาโดนน้ำลูกนี้เข้าพอดีนะครับ ก็ส่วนตรงอื่นที่มีแผนอยู่ ก็อาจจะบางบางบางจุดเนี่ยคงไม่ให้ความร่วมมือ แม้แต่เราจะขุดลอกหน้า อ่าฝายที่ทำใหม่ก็ไม่ได้นะครับ หลังฝายก็ไม่ได้ นะครับ อันนี้คือปัญหาที่มีอยู่ในพื้นที่ และส่วนหนึ่งปัญหาการลอก ก็คือสภาพภูมิประเทศ มันจะเป็นหินครับ เป็นหินหรือดินดาน นะครับ ตรงนั้น ต้องต้องสำรวจให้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 ดีก่อนนะครับ ว่าภูมิประเทศมามีอุปสรรคอะไรมั่ง นะครับ ที่จะทำ ประเด็นสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนเท่านั้นเอง จะทำไงไม่ให้กระทบ แล้วก็ส่วนหนึ่งมีการออก รังวัด ก็คือบางบางบางแปลงเนี่ยในในพื้นที่ลำสนธิเนี่ยมีทั้งสปก.มีทั้งเอกสารสิทธิ์ แล้วก็มีทั้งพื้นที่ว่างเปล่า นะครับ มีการออกแล้วก็เชิญทุกหน่วยงานที่ไปชี้เขต แต่ออกหมุดบางทีปักริมคลองเลยครับ ติดเลย ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีการกันแนวไว้ไหมว่ารัศมีคลองมันเท่าไหร่ มันต้องเว้นระยะ นะครับ ตอนนี้พอไปให้ขยับ เจ้าของที่เขาก็บอกว่าที่ดินปักชี้ตรงนี้ ชี้กันตรงนี้แล้ว ขยับไม่ได้ นี่ก็ปัญหาอีกครับ นะครับ ก็ขอนำเรียนประเด็นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับทั้งทั้งทั้งสองท่านนะครับ ก็ได้กรุณานำเรียนปัญหาให้ทราบนะครับ ถามว่าดำเนินการได้ไหมนะครับ ก็ตอบว่าอาจจะได้บ้างบางส่วนนะครับ อาจจะไม่ได้ทั้งหมด นะครับไอ้ส่วนที่ไม่ได้เลยก็อย่างที่ทางท่าน ปลัดลำสนธิได้นำเรียนนะครับ ว่าอาจจะเกิดจากปัญหาไม่รู้จะบุกรุกหรือไม่บุกรุกไม่รู้ นะครับเพราะชี้เขตเองก็เขาบอกว่าเขตของเขานะครับเป็นเขตที่สปกเขาอาจจะบอกว่าเป็นของเขา นะครับอันนี้เจ้าท่าเองก็อาจจะต้องไปบอกว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ของเจ้าท่าเอง นะครับหรือว่าเจ้าท่าเองจะบอกว่าอยู่เฉพาะบนคลองแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ประเด็นที่ผมสงสัยก็คือ เอาละในเขตที่มีมีการบุกรุกที่ดินเนี่ยเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใครจะถูกใครจะผิดนะครับในส่วนหนึ่งที่ยังสงสัยนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไปขุดเนี่ยไปขุดในคลองเองเนี่ยนะครับเขาไม่ยอม เพราะเพราะอะไรฮะตรงนี้
คืออ่าสภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบันเขาก็คือกลัวตลิ่งพังพูดง่ายๆถ้าน้ำเซาะ เอาที่เขาไปอีกหายอีก เขาไม่ให้ลอกเลยไม่ให้ไม่ให้ขุดขึ้นเลย นะครับ เราเอาเลนเอาอะไรนี่ออกได้ เอาสิ่งกีดขวางทางเดินน้ำพวกวัชพืชพวกอะไรนี่ได้ แต่ไม่ให้ขุดลึก นะครับ อันนี้คือสภาพที่ประชาคมและปัญหาที่ชาวบ้านเสนอมา เขากลัวว่าไปเซาะริมตลิ่งออกหมด นะครับ
ครับครับโอเคฮะท่านผอ.ประเสริฐกับทีมงานก็ จด record ไว้แล้วกันนะฮะจริงๆผมว่ามันก็เป็นปัญหาของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนาะถ้ามีการขุดคลองเดิมที่อยู่ในพื้นที่ของเขาเองเนี่ยนะครับมันไม่พัง ถ้าตราบใดที่มีการขุดลอกให้มันลึกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวตลิ่งมันจะเซาะละนะครับที่เดิมที่เขาเคยอยู่อาศัยเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบนะครับอันนี้ก็ต้องฝากทางท่านผอ.ประเสริฐกับทีมงานที่เป็นทางทีมวิศวกรที่ต้องออกแบบด้วยนะครับมันต้องคำนึงถึง สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราฟังฟังภาพกว้างๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เราจะเดินหน้าต่อไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ฟังทางจากทางส่วนราชการมา สองสาม ส่วนแล้วนะครับก็อยากจะฟังจากทาง Changmai นะครับซึ่งผมเองครั้งได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่เนี่ยนะครับก็ได้รับข้อมูลจากทาง Changmai ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็คราววันที่ ยี่สิบห้า เองเนี่ย แล้วก็ ยี่สิบหก ต่อเนื่องนะครับวันที่เกิด เหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอลำสนธิเองเนี่ย Changmai ก็เป็นท่านหนึ่งนะครับที่มาอยู่ใน ศูนย์ปฏิบัติการของจังหวัดเราด้วยนะครับก็ช่วยกันผ่อนคลายสถานการณ์ต่างๆนะครับก็รบกวน Changmai ให้ ข้อมูลนะครับสิ่งที่เป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาคลองลำสนธิของเราได้ครับเรียนเชิญ Changmai ครับ
ครับสวัสดีท่านประธานนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับผม Changmai นะครับเป็นจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดนะครับของจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็ เป็น ในเรื่องของการ คณะกรรมการของป่าไม้แล้วก็คณะกรรมการน้ำของอำเภอนะครับที่ท่านนายอำเภอได้แต่งตั้งนะครับ บทบาทนะครับในการทำงานของผมก็คือในเรื่องของข่าวลำที่ก็คือข่าวท้องถิ่นนะครับ ที่เกิดเหตุวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับเราได้รายงานข่าวเนี่ยในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ตีห้า นะครับก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย ในระดับน้ำต่างๆในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราจะรู้ในเรื่องของพื้นที่ที่มีการน้ำเข้าแล้วก็เหตุที่จะดันน้ำขึ้นมาท่วมในตำบลหนองลีเนี่ยเราจะทราบแล้วเราก็เลยต้อง รายงานสถานการณ์น้ำให้กับพี่น้องประชาชนผ่านข่าวลำที่ของเรานะครับ ออพอมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็คือการสรุปในพื้นที่นะครับ ย้อนไปเมื่อปี หกสิบ ก่อนนะครับที่มีการท่วมครั้งใหญ่นะครับก่อนที่จะเป็นปี หกสิบสี่ เนี่ย มีการท่วมน้ำฉับพลันมาน้ำมาเข้ามาสามทางอย่างที่ท่านผอ.ประเสริฐได้พูดนะครับ ก็ทำให้ท่วมแล้วก็มีการศึกษาแล้วก็รายงานเข้าสู่จังหวัดเนี่ยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปสำรวจเนี่ยก็คือคลองนะครับมีความตื้นเขินแล้วก็เศษสวะต่างๆนะครับเข้าไปดันไว้ในพื้นที่หลังตลาด ในพื้นที่ของตั้งแต่ระยะของฝายหนองลีไปจนถึง น้ำตกวังแสนดีนะครับระยะทางประมาณสักเจ็ดกิโลเนี่ย น้ำไม่มีความคล่องตัวจะสังเกตว่าที่ผมเข้าไปดูนะครับพอเวลาน้ำมันดันมาจากฝายลำสนธิที่สร้างใหม่ มาจนถึงฝายหนองลีเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยสูงนะครับอีกแปดสิบเซนเนี่ยจะถึง พื้นถนนนะครับเมื่อช่วงตอนเวลาสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบห้านะครับ แล้วสังเกตว่าน้ำท้ายน้ำที่หล่นลงไปเนี่ย มันไม่สามารถระบายได้มันเหลือมันจะห่างกันแค่ประมาณไม่ถึงเมตร นั่นหมายความว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถระบายได้ทัน นะครับในบริเวณหลังตลาดนะครับแล้วช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบ เนี่ยผมรายงานไปว่า ไปดูพื้นผิวถนนเนี่ยห่างประมาณสิบเซนกำลังจะข้ามผิวถนน หน้าโรงเรียนลำสุทธิวิทยา นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปริมาณน้ำของลำของกุตเพชรเนี่ยเข้าไปกับท่านผู้ว่าเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยก็คือข้ามถนนไม่ได้คือหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับก็รู้แล้วว่ามวลน้ำสามแสนไร่เนี่ยกำลังจะลงมาเนี่ยล้นสปริงเวย์มาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเนี่ยกำลังจะเข้ามา แล้วมันก็ประจวบเหมาะกับในส่วนของดงลานเนี่ยน้ำไหลเข้ามานะครับตรงน้ำตกน้ำโตเนี่ยเข้ามาผสมกันนะครับแต่ท้ายน้ำยังไม่มีน้ำนะครับท้ายน้ำก็คือคลองลำพญากลางแล้วก็น้ำตกวังแสนดียังอยู่ในปกติอยู่ห่างจากสะพานน้ำตกวังแสนดีประมาณหนึ่งเมตร ทุกคนพอประกาศไปช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบ เนี่ยยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครแบบว่ามีการเตรียมอะไรเขาก็บอกว่าน้ำปกติ แต่บอกเลยว่าพอน้ำมานะครับมวลน้ำสามแสนไร่มาอยู่ในคลองลำสุทธิเนี่ยมันขึ้นเป็น สามสี่ เท่าในระดับน้ำผมก็แจ้งไปว่า อีกสองชั่วโมงน้ำจะขึ้นประมาณเมตรห้าสิบ นะครับรายงานไปในนั้นนะครับแล้วผมก็ขาดการติดต่อก็คือเข้าไปกับผู้ว่าแล้วก็ไปเจอท่านรองนะครับแล้วโทรศัพท์ก็ถูกตัดแล้วก็สัญญาณไม่ได้ส่งอะไรให้กับท่านภายนอกไม่ได้ว่าเออเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็หายขาดการติดต่อไปแปดชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้น ผมไปสำรวจดูแล้วนะครับปัญหาในภาคที่ผมทำอยู่นะครับสี่ปีที่ผ่านมาผลักดัน นะครับ ผมก็สรุปนะฮะในในส่วนงานของของภาคประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ยว่าการแก้ปัญหานะครับของในส่วนของคลองนะครับถ้าในกรณีที่มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อการทิ้งดินนะครับ เอ่อผมคิดว่าการถ้าการลอกคลองแล้วทำถนนรอบทั้งสองข้างนะครับ ในบริเวณตลาดหนองลีไปจนถึงฝายจงโกนะครับจะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีการศึกษาสำรวจออกแบบอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางชลประทานแต่ผมเล่าถึงสถานการณ์น้ำก่อนว่า น้ำนะครับดันขึ้นมาบริเวณ หน้าโรงเรียนตรงข้ามกับโรงเรียนลำสุทธิวิทยา นะครับเพราะว่ามันไปไม่ได้มันดันเข้ามาตรงนี้ก่อนมันพุ่งเข้ามาที่สามแยกหนองเกตพุ่งเข้ามาที่โรงเรียนลำทิวิทยาแล้วโอบโอบไปที่ตลาดหนองลีแล้วไปลงที่บริเวณ บริเวณหมู่สิบสามตรงบริเวณในเรื่องของ ทางรถไฟนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว ตัวมวลน้ำนะครับสูงระดับอยู่ที่บริเวณตลาดหนองลีนะครับสองเมตร ตลาดไนท์นะครับจมหลังคาเลยปกติปีสี่สิบเนี่ยอยู่ประมาณแปดสิบเซน แต่ปีนี้นะครับสองประมาณสองเมตรยี่สิบ นะครับในการจมคือทุกอย่างเสียหายหมดนะครับตลาดหนองลีเสียหายทั้งหมดนะครับเพราะว่าความสูงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ในความเห็นของผมนะครับก็คือในเรื่องของการขุดคอกลอกคลองเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าจะทำให้น้ำเนี่ยไม่ท่วมตลาดหนองลีเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่า คือถ้ามันไม่ท่วมเศรษฐกิจนะครับในในพื้นที่เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันก็ยังพอที่จะรื้อฟื้นอะไรได้เพราะปีหกสิบเนี่ยก็ฟื้นไวนะครับแต่ปีนี้ฟื้นยากมากเพราะว่าเสียหายแต่ละหลังเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหลักล้านนะครับร้านค้าต่างๆไม่ต่ำกว่าหลักล้านเพราะเสียหายหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ในส่วนของ ทางส่วนของชลประทานนะครับถ้าในกรณีปีหกห้า นะครับขอให้แก้ไขในเรื่องของพื้นที่ตั้งแต่ประตูน้ำของหนองลีไปจนถึงฝายจงโกนะครับเพื่อให้น้ำตรงนี้มันโฟไปได้ก่อนแล้วก็กว่าจะไหลไปถึงท่าลวกนะครับก็น่าจะบริหารจัดการน้ำได้เพราะว่าระยะทางหนึ่งกิโลเนี่ยมันมีความต่ำด้วยกันเนี่ยหนึ่งเมตรเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะสามารถที่จะบริหารจัดการท้ายน้ำตรงฝายท่าลวกได้แล้วก็บริเวณจาก หนองเยโตะไปจนถึง แม่น้ำป่าสักเนี่ยก็คงจะได้บริหารจัดการต่อแต่ว่าระบายช่วงนี้ที่มันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจก่อนนะครับลำสนธิก็จะได้ไม่ เอ่อไม่ไม่เจอสภาพหนักด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็เรียนเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนนะครับในเรื่องของแนวทางนะครับ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับมีท่านหน่วยงานใดจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับลำสนธิที่ผ่านมาครับ มีไหมท่านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีไหมท่านครับสตช มีไหมครับคงไม่มีเนาะ มีไหมครับท่านครับ ครับครับเชิญครับท่านปลัดครับ
ครับขออนุญาตครับขอเรียนท่านประธานครับขอเสริมเสริมอีก ครับคือเรื่องสิ่งกีดขวางทางเดินน้ำเนี่ยนะครับ อ่า ไม่ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของอ่าคลองลำสนธิเพราะปริมาณน้ำที่ลงมาจากกุตเพชร นะครับอ่างเก็บน้ำที่ระบายมาปริมาณเยอะครับที่ลำสนธิโดนทั้งตำบลก็คือท่วมทุกหมู่ นะครับปริมาณน้ำเยอะมากส่วนหนึ่งก็คือ
ประเด็นปัญหาส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบระบายน้ำสองข้างทางหลวง นะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าพื้นที่ของเราเองเนี่ยนะครับ ที่ชิดกับถนนสองศูนย์ห้าเองเนี่ยนะครับที่เป็นทางเชื่อมเข้าสู่บ้านเรือน ประชาชนก็ดีหรือตามร้านค้าก็ตามนะครับ ไปณวันนั้นเองเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นท่อลอดถนนเลยนะครับบริเวณสองข้างทางถนน